ในที่สุดก็ประกาศข่าวดีแล้วค่ะสำหรับคู่รักณเดชน์และญาญ่าค่ะล่าสุดญาญ่าก็เป็นคนโพสต์ภาพนี้เลยจ้า เพราะว่าทริปนี้นะคะ หลายคนก็จับตามองว่าเป็นทริปที่เพื่อนๆเนี่ยไปพร้อมหน้าพร้อมตาหรือเปล่าที่อิตาลี ซึ่งก็เป็นไปตามคาดค่ะณเดชน์ก็ได้สวมแหวนให้กับสาวยาย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยญาญ่าก็โพสต์แคปชั่นว่า We decided on forever นะคะ ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย ก็เป็นโมเมนต์ที่ขอแต่งงานกันนั่นแหละค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆ แห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบเลย ส่วนทางด้านครอบครัวของทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับลูกๆค่ะ โดยแม่ปลาเนี่ยก็โพสต์ภาพที่ญาญ่าและณเดชน์วิดีโอคอลมาบอกนะคะว่าได้มีการขอแต่งงานกันแล้ว ส่วนทางด้านแม่แก้วก็โพสต์ภาพนี้เหมือนกันค่ะ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ก็ได้นะคะ